ประหยัดไปแล้วค่ะกว่า เจ็ดแสน บาทนะคะ กับ Camry รุ่นนี้ค่ะ เครื่อง สองพัน ค่ะ ปี สองพันสิบห้า ราคาเราขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองค่ะ นานๆทีนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สีเงินค่ะ และรถคันนี้ค่ะ ภายในจะเป็นเบาะสีครีมด้วยนะคะ รถหรูหราสไตล์ luxury ค่ะสำหรับ Camry ปกติจะมาแต่สีทั่วไปสีขาวสีดำนะคะ คันนี้ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าเลยค่ะ ผ่อนสบายๆค่ะ อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ ผ่อนได้นานถึง เจ็ด ปีค่ะ กับการรับประกันจากโตโยต้าชัวร์อ่อนนุชนะคะ ภายในเบาะสีครีมค่ะ รถหรูนั่งสบายค่ะ เย็นตาเลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ค่ะ เครื่อง สองพัน ตัว G ค่ะ รถเข้าใหม่พร้อมขายเรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจมาชมรถได้เลยค่ะ รถหรูระดับนี้ค่ะ มาดูได้เลยค่ะแปมอยู่ที่โตโยต้าชัวร์ซัมมิตสาขาอ่อนนุชค่ะ